สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Last Stand นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมา spoil อัปเดตหน้า รวมถึงจะมาแจกโค้ดใหม่ด้วย และและผมจะใช้ สองร้อย reroll ในการสุ่ม buff ให้กับซองจินอู ร่าง ultimate มาดูซิว่าผมจะเกลือหรือไม่นะฮะ ฉะนั้นก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ฝากกันกดไลค์หนึ่งไลค์เบิ่มๆให้ผมด้วยแล้วกันนะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะฮะ เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EC Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับอัปเดตหน้านะครับใน Discord Map เนี่ย The Boss เจ้าของ map นะครับได้ spoil ออกมาแล้ว เป็นข้อความนิดนึงนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะคุณผู้ชม แล้วเราจะมาอ่านด้วยกันนะฮะ นี่ครับ The Boss ได้โพสต์ในวันที่ ยี่สิบแปด นะฮะคุณผู้ชม วันอังคารนั่นเองนะ โพสต์ว่า potential huge update this weekend ก็คือหมายความว่าอาจจะมีอัปเดตนะฮะ เป็นอัปเดตใหญ่มากๆในสัปดาห์นี้ ก็คือ weekend ก็จะประมาณวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ประมาณนั้นนะคุณผู้ชม The Boss บอกว่าจะมีล็อบบี้แบบใหม่นะคุณผู้ชมก็ต้องรอดูนะฮะว่าจะสร้างเสร็จหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าสร้างไม่เสร็จเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะอัปเดตในอีกอัปเดตหนึ่งถ้ามันไม่ทันนะนะ แล้วก็จะมี ยู ไอ ใหม่ในอัปเดตหน้านั่นเองนะครับ มี Battle Pass อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า Battle Pass เนี่ยสายฟรีจะให้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าต้องเติมอย่างเดียว อันนี้ต้องรอลุ้นนะฮะสำหรับระบบ Battle Pass นั่นเองนะ แต่ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ อยากจะรู้ว่า ยู ไอ ใหม่และ Battle Pass ใหม่เนี่ยมันจะแจกอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชม ขอให้ได้ตัวละครระดับ Ultimate ตึงๆ ได้ไหมสักหนึ่งตัว ไม่สิอาจจะแจกเป็นตัวละคร Exotic ก็เป็นไปได้นะคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้นะครับก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับ Demon Slayer นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าอัปเดตรอบนี้ Demon Slayer เนี่ยจะต้องเป็นตัวละครที่แบบ High Unit นะครับนั่นก็คือ unit ที่แบบว่าฮิตฮิตในเมะประมาณนั้นแหละมั้งแล้วก็จะมีฟีเจอร์ใหม่นะครับ ฟีเจอร์นั้นก็คือ Curse อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคือฟีเจอร์อะไรคุณผู้ชมแอบงงอยู่ อันนี้นะฮะก็ต้องรอรับชมแล้วกันสำหรับฟีเจอร์ Curse นะครับ แล้วก็จะมี Tower Stat ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมอาจจะมีอัปเดตหอคอยหรือเปล่าอัปเดตหน้า เพราะว่าเขาบอกเกี่ยวกับ Tower Stat นะฮะ ก็ต้องรอดูว่าอัปเดตหน้าเนี่ย map นี้จะมีหอคอยหรือเปล่า ถ้ามีคือดี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะฮะคุณผู้ชม นอกจาก เอ เอฟ เค Simulator นะนะ แทบไม่มีอะไรให้เล่นแล้วจริงนะฮะ แล้ว The Boss ก็บอกอีกว่าจะเพิ่มระบบ Unit Collection เข้ามานะฮะ อาจจะได้เพชรหรือเปล่าในการเก็บรวบรวม unit อาจจะได้ reroll หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะฮะ แล้วก็จะเพิ่มระบบ Unit Index เข้ามานะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะมีพวก unit ใหม่นะครับ มี map ใหม่ มี raid ใหม่ มี story ใหม่ นั่นเองนะฮะ มีฉายาใหม่ มีการอีโวตัวละครใหม่ ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเป็นตัวละครอะไร แล้วก็ map อะไร ส่วนตัวแล้วพี่คิดว่ามันคือ map นี้เว้ยคุณผู้ชม map Demon Slayer เว้ยจริงๆ เพราะว่า spoil จาก dev คนนี้นะครับเขาก็บอกอยู่แล้วว่าอาจจะเป็น Demon Slayer นะ ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ถ้าเป็น Demon Slayer เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ส่วนโค้ดใหม่นะครับเดี๋ยวบอสได้แจกไว้แล้วตรงนี้ เผื่อใครมองไม่เจอนี่เลยครับโค้ดใหม่ โค้ดนี้เลยนะฮะ Copy ได้เลยแล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ ใส่ตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชม โค้ดเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ C H O O C H O O นะครับตรงนี้ redeem ไปได้เลยนะ พี่ก็ทำการใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยนึกว่าโค้ดมันยังไม่แจก แต่มันก็แจกมาแล้วนั่นเองนะฮะ และในวันนี้ครับเนื้อหาสำคัญเลยก็คือ ผมจะมาสุ่ม buff ให้กับซองจินอู ด้วยจำนวน reroll ตามนี้ครับ สองร้อยยี่สิบสาม reroll มาดูซิว่าซองจินอูผม ในร่าง Winter ร่างนี้เราจะเกลือหรือไม่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นร่างเอ่อนี้ใช้ buff Overlord ก็ถือว่าเล่นได้แล้ว แต่ว่าผมไม่พอใจครับคุณผู้ชม เราต้องไปกันต่อนะฮะ มาดูซิว่าจะได้ buff อะไรครับ Let's go รีทิ้งเลยนะฮะ โอเค เกลือ อ่าวอลเจอร์นะฮะ เกลือต่อ โอ้โห Shining แต่ละอัน Juggernaut Hyper Speed ซาร์ดี้มารัวออซีอิงมาเลยครับ แต่ว่าไม่เหมาะสมครับ ไปกันต่อครับ ถือว่า buff รุ้งมาเร็วมากเลยนะ ออซีอิงมาโคตรเร็วเลย โคตรตกใจ มาเร็วจัด ไปกันต่อครับ เหลืออีกตั้งเกือบ สองร้อย reroll นะฮะ Let's go เลย ถ้ามันไม่ได้ buff รุ้งนะ บอกเลยว่า เกลือสุดๆนะฮะ แต่ว่ามันได้ buff รุ้งมาแล้วแหละหนึ่งรอบคุณผู้ชม Demigod Scope ก็มานะ คือผมต้องการ buff กริสไม่ก็ buff อวตารแค่สอง buff นะ อยากได้ buff อวตารมากๆ แต่ว่าถ้า reroll เหลือประมาณ ยี่สิบ แล้ว ผมก็คงต้องจำใจยอมนะฮะ ไปกันต่อครับ เหลืออีกเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ reroll ไปเลย ยาวๆ กดรัวๆ โอเค ขอใช้สูตรหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชม นั่นก็คือสูตรย้ายเซิร์ฟ ย้ายเซิร์ฟเลย มันเกลือขนาดนี้ ตอนนี้อยู่เซิร์ฟรวมเลยนะฮะ ลองสุ่มดูซิว่าจะเกลือไหม ซองจินอู ปึ๊บ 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 Cosmic เกลือ ชินิกามิ โอ้โห unlock ฉายาใหม่ครับ ฉายา buff ชินิกามินั่นเอง แต่ว่ากะมันไม่เหมาะสำหรับซองจินอูนะคุณผู้ชม ไปกันต่อครับ ย้ายเซิร์ฟเลยดีไหม อีกนิดอีกหน่อยแล้วกันนะ แล้วค่อยย้ายเซิร์ฟ เราจะไม่อยู่เซิร์ฟเดิมแล้ว ย้ายเซิร์ฟเหมือนจะดวงดีกว่า เท่าที่สังเกตมา โอเค buff เดิม Overlord เหมือนเดิม โอ้โห มาเมื่อกี้ Overlord อันนี้ขออวตารได้ไหม ขอแบบตรงสาย please please อีกร้อย reroll สุดท้าย โอ้โหอันนี้มาเกลือเลย ย้ายเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้ขอดวงดีๆ โอเค Demigod ไปกันต่อครับ วอเจอร์เหมือนเดิม อวตารได้ไหมล่ะ Cosmic อวตารได้ไหม โอ้โห วอเจอร์ แต่ละอัน แต่ละอันคุณผู้ชมครับฝากกันคอมเมนต์ด้วยว่า map เกลือ โอ้โหเกลือไม่แพ้ map Anime Defender เลยนะ อวตารมาไหมเนี่ย สักอวตารหนึ่ง please buff กริสก็ได้ เขาบอกว่าห้ามหวังเว้ยในการสุ่ม buff คุณผู้ชมฉะนั้นเราจะไม่หวังนะฮะแบบกดรัวๆเลยไม่ย้ายเซิร์ฟแล้วมาดิ ไม่ย้ายเซิร์ฟแล้วมา โอเคกระเป๋ามาตึงๆโอ้โห ไปกันต่อครับ พอสุ่มให้ตัวเงิน buff กระเป๋าไม่ออกสุ่มให้ตัว damage buff กระเป๋าออก ได้มาสองฉายาแล้วตอนนี้ สาม สอง หนึ่งโอเคเกลือ ไปกันต่อ สองร้อย reroll ได้ Overlord แล้วก็ได้ชินิงามิแล้วก็ได้กระเป๋าได้ทุกอย่างยกเว้น buff กริสและ buff อวตารนะคุณผู้ชมโอ้โห ได้ทุกอย่างจริงๆฉายาก็คือ unlock เลยนะฮะนี่บูซิเดตแมนเป็นไง ฉายานี้ ชินิงามินี่เป็นไงฉายานี้โอ้โห สีนี้บ่งบอกถึงความเอ่อกาก buff อวตารนี่คือเคยได้แค่ครั้งเดียวเลยนะคุณผู้ชมเกลือเกินนะฮะก็โอเคคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละเกลือแล้วขนาดนี้คนดูยังไม่กดไลค์อีกใครที่รับชมคลิปนี้จบแล้วนะฮะก็ฝากกันกดไลค์ด้วยและถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกันกด sub ด้วยใช่ครับไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ